สวัสดีค่ะ พบกับครูมยุรีแตงไทย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเนื้อหาใหม่กันนะคะ ซึ่งเนื้อหาใหม่ของคุณครูก็คือ พลังงานไฟฟ้ากับชีวิตค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนไปเรียนรู้กับคุณครูกันเลยนะคะ นักเรียนมาทบทวนบทเรียนกับคุณครูกันนะคะ ทบทวนบทเรียนค่ะ การหมุนรอบตัวเองของโลก นักเรียนยังจำกันได้หรือไม่ว่า โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางใดและเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือ การหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น การเกิดกลางวันกลางคืนค่ะ เนื่องจากโลกเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ โดยโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา 365 วันหรือ 1 ปี ในขณะเดียวกัน โลกจะหมุนรอบตัวเองโดยกินเวลา 24 ชั่วโมง จึงส่งผลให้ด้านที่โดนแสงจะเป็นเวลากลางวันค่ะ ส่วนด้านที่ไม่โดนแสงจะเป็นเวลากลางคืน เมื่อโลกหมุนไปเรื่อยๆ ด้านที่ไม่โดนแสงหรือกลางคืนจะค่อยๆหมุนเปลี่ยน มาจนกลายเป็นเวลากลางวันค่ะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ากลางวันและกลางคืนค่ะ เกร็ดความรู้ กลางวันกลางคืนเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน ในขณะเดียวกันก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา 365 วันหรือ 1 ปีค่ะ ขณะที่โลกหมุนไปเรื่อยๆ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางคืนค่ะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ การขึ้นตกของดวงอาทิตย์เกิดจากการที่หมุนรอบตัวเองของโลก โดยจะหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หรือจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก จึงทำให้เห็นดวงอาทิตย์ทางทิศตะวันออกในตอนเช้าค่ะ และเคลื่อนที่จนลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกค่ะ นักเรียนมาดูการกำหนดทิศกันนะคะ เมื่อเราอยู่กลางแจ้งแล้วเราก็มองไปรอบๆตัวเราจะเห็นพื้นโลกเนี่ยทอดไกลออกไปจรดขอบฟ้าเป็นรูปครึ่งวงกลมค่ะ เมื่อเราสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในเวลาเช้า เราก็จะเห็นดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านหนึ่ง เรียกว่าทิศตะวันออกค่ะ และดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่สูงขึ้นที่สุด ในเวลาประมาณเที่ยงวันค่ะ จากนั้นดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ต่ำลงจนกระทั่งตกลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง เราก็จะเรียกทิศนั้นว่าทิศตะวันตกค่ะ การขึ้นตกของดวงอาทิตย์เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลก การกำหนดทิศบนโลกแบ่งออกเป็น4ทิศหลักค่ะ คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ค่ะ นักเรียนมาดูอุปกรณ์ในการเรียนนะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่ม 2 ของสสวท หน้า 87 ถึงหน้า 88 ค่ะ และหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่ม 2 ของสสวท หน้า 74 ค่ะ และนักเรียนก็เตรียมอุปกรณ์การเรียนอื่นๆให้พร้อมนะคะ
นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ไปกับคุณครูนะคะ
นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนอธิบายความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตได้ค่ะ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการลงความเห็นจากข้อมูลและการลงข้อสรุปค่ะ ข้อ 3 นักเรียนจะเกิดคุณธรรมและมีความมุ่งมั่นในการทำกิจกรรมค่ะ หลังจากที่ได้ดูจุดประสงค์กันไปแล้ว นักเรียนมาตอบคำถาม 3 คำถามกันนะคะ คำถามข้อที่ 1 กิจกรรมนี้นักเรียนจะเรียนเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะเรียนเรื่องความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตค่ะ ข้อ 2 นักเรียนจะเรียนเรื่องนี้โดยวิธีใดคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะเรียนเรื่องนี้โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน การลงความเห็นจากข้อมูลและการลงข้อสรุป ข้อที่ 3 เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนทำอะไรได้ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตได้ค่ะ
นักเรียนมาดูความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตกับคุณครูค่ะ
สำรวจความรู้ก่อนเรียน ในวันนี้ครูมีเรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตมาให้นักเรียนอ่าน แต่ก่อนจะไปอ่านเรื่องกัน นักเรียนไปดูคำถามในสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ แล้วให้นักเรียนลองคิดและตอบคำถามตามความเข้าใจ นักเรียนดูจากหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมหน้า 70 ถึงหน้า 73 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 นะคะ ทีนี้มาดูคำถามข้อที่ 1 กันนะคะ ของเล่นของใช้ชนิดใดต่อไปนี้ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ นักเรียนลองคิดและตอบคำถามเองนะคะ ข้อ 2 โทรทัศน์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรได้บ้างคะ นักเรียนลองตอบคำถามนะคะ โดยการวงกลมล้อมรอบคำตอบที่นักเรียนเลือกค่ะ ข้อ 3 ส่วนประกอบหลักของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำให้เกิดไฟฟ้ามีอะไรบ้าง นักเรียนเลือกมาตอบในช่องว่างให้คุณครูนะคะ ข้อ 4 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้อย่างไร นักเรียนสามารถทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่นักเรียนเลือกเนี่ยได้มากกว่า 1 ข้อนะคะ ข้อ 5 ไฟฟ้าที่เราใช้ทุกวันผลิตมาจากแหล่งพลังงานใดบ้าง นักเรียนสามารถวงกลมล้อมรอบคำตอบที่นักเรียนเลือกได้มากกว่า 1 คำตอบค่ะ ข้อ 6 กิจกรรมในรูปต่อไปนี้เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดหรือไม่ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบที่นักเรียนเลือกนะคะ ข้อ 7 กิจกรรมในรูปต่อไปนี้เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยหรือไม่ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบที่นักเรียนเลือกค่ะ เรื่องที่ 1 นะคะ พลังงานไฟฟ้ากับชีวิต คิดก่อนอ่านค่ะ คิดก่อนอ่านข้อที่ 1 พลังงานคืออะไร ข้อ 2 พลังงานมีแบบใดบ้าง ข้อ 3 ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้จะเป็นอย่างไร ในบทเรียนนี้จะมีคำสำคัญด้วยกัน 3 คำค่ะ ซึ่งหมายความว่าเมื่อนักเรียนเรียนแล้วต้องให้ความหมายคำสำคัญเหล่านี้ได้นะคะ คำสำคัญก็คือคำที่ 1 พลังงานค่ะ คำที่ 2 พลังงานกล คำที่ 3 พลังงานไฟฟ้าค่ะ หลังจากนักเรียนได้อ่านเรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตกันแล้ว นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าพลังงานคืออะไร เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าพลังงานคืออะไรคะ ค่ะ นักเรียนคะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตกันนะคะ แต่นักเรียนยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าพลังงานคืออะไรค่ะ ชีวิตประจำวันของเรามีการใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็ทำอย่างมากมายด้วย เช่น การเดิน การเล่น การรับประทานอาหาร เคยสงสัยไหมคะว่าพลังงานนั้นคืออะไร พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนักค่ะ ไม่ต้องการที่อยู่ แต่แสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆ โดยพลังงานเนี่ยมีหลายแบบ เช่น พลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานไฟฟ้า พลังงานกล พลังงานแต่ละแบบทำงานได้แตกต่างกันค่ะ เช่น พลังงานกลทำให้วัตถุเนี่ยสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ พลังงานไฟฟ้าก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยทำงานได้ พลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับมนุษย์ในปัจจุบันค่ะ เราใช้ไฟฟ้าเพื่อให้แสงสว่างและเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆค่ะ เช่น ในบ้านเรือน โรงเรียน โรงพยาบาล หรือ ใช้เพื่อผลิตสินค้าในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ หรือด้านอื่นๆ เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้าในปริมาณมาก และถึงแม้ประเทศไทยของเราจะมีการผลิตไฟฟ้าขึ้นใช้เอง แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะคะ ต่อความต้องการของคนในประเทศทำให้เราต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากเลย เพื่อซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ดังนั้นเราจึงควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดค่ะ นอกจากไฟฟ้าจะมีประโยชน์แล้วนะคะนักเรียน ไฟฟ้ายังมีโทษถ้าเราใช้ผิดวิธีค่ะ เช่น อาจทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสื่อมคุณภาพ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดไฟไหม้ได้ค่ะ กิจกรรมในชีวิตประจำวันที่ต้องใช้พลังงานได้แก่กิจกรรมอะไรกันบ้างคะ ค่ะ กิจกรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้องใช้พลังงาน เช่น การเดิน การเล่น การรับประทานอาหารค่ะ นักเรียนมาดูพลังงานคืออะไรกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนักค่ะ ไม่ต้องการที่อยู่ ซึ่งหมายถึงไม่ต้องการบริเวณให้พลังงานอยู่เหมือนกับวัตถุทั่วๆไป แต่พลังงานแสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆค่ะ แล้วพลังงานมีแบบใดกันบ้างคะ พลังงานมีหลายแบบค่ะ คือมีทั้งพลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้า และพลังงานกลค่ะ เรามาดูความหมายของพลังงานกลกันนะคะ พลังงานกลเป็นอย่างไร พลังงานกลก็คือพลังงานที่ทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ค่ะ เช่น การขี่จักรยาน คนขี่จักรยานจะต้องออกแรงปั่นที่บันไดจักรยานค่ะ เพื่อให้จักรยานเคลื่อนที่ การออกแรงปั่นที่บันไดจักรยานคือการใช้พลังงานกลนั่นเองค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีพลังงานกลอะไรอีกบ้างคะ นักเรียนมาดูพลังงานไฟฟ้าเป็นอย่างไรกันนะคะ พลังงานไฟฟ้าคือพลังงานที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทำงานได้ค่ะ นักเรียนรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าใดบ้างคะ ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่รู้จักกันก็ได้แก่ โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น และยังมีอีกมากมายใช่ไหมคะนักเรียน ลองคิดดูสิคะว่าในบ้านของนักเรียนเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง มากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะ พลังงานไฟฟ้าจึงมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันนั่นเองค่ะ พลังงานไฟฟ้ามีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ พลังงานไฟฟ้ามีความสำคัญต่อมนุษย์ เช่น ให้แสงสว่างค่ะ พลังงานไฟฟ้ามีความสำคัญต่อมนุษย์คือให้แสงสว่างต่อมนุษย์แล้ว ยังมีความสำคัญในเรื่องใดกันอีกคะ ค่ะ เราใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมในสถานที่ต่างๆกันค่ะ แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่เราต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นคะ ค่ะ กิจกรรม อะไรบ้างที่เราต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เช่น เราใช้ตู้เย็นเพื่อแช่น้ำให้เย็นไว้ดื่มค่ะ และนอกจากใช้ตู้เย็นเพื่อแช่น้ำไว้ดื่มแล้ว กิจกรรมอื่นๆที่เราแสดงให้เห็นว่าพลังงานไฟฟ้ายังช่วยให้เราสะดวกสบายในชีวิตมากขึ้นนั้น เช่น การดูดฝุ่นบนพื้นกระเบื้อง โดยใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ การที่เรามีไฟฟ้าใช้ทำให้เราสะดวกสบายได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราสะดวกสบายขึ้น เช่น ทำให้เรากำจัดฝุ่นได้รวดเร็วขึ้น และกระเบื้องก็สะอาดขึ้นค่ะ นอกจากเครื่องดูดฝุ่นที่ต้องใช้ไฟฟ้าแล้ว เรายังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่ต้องใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งอาจทำให้ชีวิตของเราสบายมากขึ้นค่ะ และถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้จะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้ เราก็จะไม่สามารถใช้พัดลมเพื่อเป่าลมเย็นๆเมื่อเรารู้สึกร้อนค่ะ และเมื่อไม่มีไฟฟ้าใช้ เราก็จะไม่มีแสงสว่างจากหลอดไฟฟ้าในตอนกลางคืนทำให้เราไปไหนมาไหนไม่สะดวกนั่นเองค่ะ และเมื่อไฟฟ้าผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศ เราควรทำอย่างไรคะ ค่ะ เพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศนะคะ เราควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดค่ะ และ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าผิดวิธีมีโทษอย่างไรคะ ค่ะ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าผิดวิธีอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หรือเป็นสาเหตุให้ไฟฟ้าเกิดการลัดวงจร แล้วก็เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ นักเรียนควรต้องระมัดระวังการใช้ไฟฟ้าอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เราควรใช้ไฟฟ้าอย่างระมัดระวัง เช่น ไม่ใช้สายไฟที่เสื่อมสภาพ และไม่ควรใช้ไฟฟ้าขณะตัวเปียก จะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ
นักเรียนมาสรุปความรู้และทบทวนความรู้กับคุณครูกันนะคะ
สรุปการเรียนรู้ค่ะ จากเรื่องที่อ่านสรุปได้ว่าข้อที่ 1 พลังงานเป็นสิ่งที่ ไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่ค่ะ แต่แสดงถึงความสามารถในการทำงานของสิ่งต่างๆได้ 2. พลังงานมีหลายแบบค่ะ 3. พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแบบหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราค่ะ 4. พลังงานไฟฟ้าต้องใช้อย่างถูกวิธีค่ะ เพื่อให้ปลอดภัยและใช้อย่างประหยัด เพื่อให้เรามีไฟฟ้าไว้ได้ใช้กันนานๆค่ะ หลังจากเรียนแล้วเรามาตรวจสอบกันดูนะคะว่านักเรียนตอบสำรวจความรู้ก่อนเรียนได้ถูกต้องและเข้าใจเพิ่มขึ้นหรือไม่ เฉลยสำรวจความรู้ก่อนเรียนข้อที่ 1 ของเล่นของใช้ต่อไปนี้ ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ของเล่นของใช้ที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าก็คือ ไฟฉาย ตู้เย็น และรถบังคับวิทยุค่ะ ข้อ 2 โทรทัศน์เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรได้บ้างค่ะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงและพลังงานเสียงค่ะ ข้อ 3 ส่วนประกอบหลักของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำให้เกิดไฟฟ้ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ ส่วนประกอบหลักของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำให้เกิดไฟฟ้าก็คือแท่งแม่เหล็กและขดลวดทองแดงค่ะ ข้อ 4 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าได้อย่างไร ผลิตไฟฟ้าได้ก็คือ การหมุนแท่งแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดทองแดงกับการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็กค่ะ ข้อ 5 ไฟฟ้าที่เราใช้ทุกวันผลิตมาจากแหล่งพลังงานใดบ้างค่ะ ผลิตมาจากแหล่งพลังงานลม น้ำ น้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สธรรมชาติ ชีวมวล และถ่านหินค่ะ ข้อ 6 กิจกรรมในรูปต่อไปนี้เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดหรือไม่ค่ะ การรีดผ้าครั้งละหลายๆตัวเป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดค่ะ การปรับเครื่องปรับอากาศไปที่อุณหภูมิต่ำมากๆ เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ประหยัดค่ะ ข้อ 7 กิจกรรมในรูปต่อไปนี้เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยหรือไม่ค่ะ เปิดสวิตช์ในขณะที่มือเปียกเป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ปลอดภัยค่ะ และการเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดกับเต้ารับอันเดียว เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ปลอดภัยค่ะ นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากใบสรุปความรู้รหัส 241 เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ นักเรียนที่มีหนังสือให้นักเรียนทำการบ้านในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า 74 ค่ะ ในหัวข้อรู้หรือยัง นักเรียนที่ไม่มีหนังสือให้นักเรียนทำการบ้านในใบกิจกรรมค่ะ เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิต นักเรียนคนใดไม่สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้ ให้นักเรียนตอบคำถามในกระดาษ A4 หรือสมุดตามหัวข้อในใบกิจกรรมนะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงาน ส่งตามแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันที่ 27 มกราคม 2565 ค่ะ
นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากใบสรุปความรู้รหัส 241 เรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตค่ะ นักเรียนที่มีหนังสือเรียน นักเรียนทำการบ้านให้คุณครู ในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า 74 ค่ะ ในหัวข้อรู้หรือยัง นักเรียนที่ไม่มีหนังสือเรียน ให้นักเรียนทำการบ้านให้คุณครู ในใบกิจกรรมรหัส 241 ค่ะ นักเรียนคนใดไม่สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมมาทำการบ้านให้คุณครูได้ ให้นักเรียนตอบคำถามในกระดาษ A4 ตามหัวข้อในใบกิจกรรมนะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านให้คุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถ่ายรูปผลงาน ส่งตามแพลตฟอร์มของโรงเรียนให้คุณครูภายในวันที่ 27 มกราคม 2565 ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเรื่องพลังงานไฟฟ้ากับชีวิตเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็จะได้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้คุณครูขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ